ปฐมวัยง่ายๆ สไตล์ครูแอ๊ม ตอน หัดเขียนญอหญิง สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับคุณครูเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาทำความรู้จักกับพยัญชนะญอหญิงกันค่ะ เราจะมาเรียนรู้วิธีการเขียนและการอ่านออกเสียงกันนะคะ ญอหญิง อ่านว่ายอ ม้วนหัวกลมๆ ลากขึ้นไป ทำปากแหลมๆ โค้งขึ้นไปด้านบน แล้วลากลงมาด้านล่างค่ะ จากนั้นลากไปข้างหลัง แล้วลากขึ้นด้านบนค่ะ เสร็จแล้ว ม้วนหัวกลมๆด้านล่าง แล้วลากไปข้างหลังค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ม้วนหัวกลมๆ ลากขึ้นไป ทำปากแหลมๆ โค้งขึ้นไปข้างบน แล้วลากลงมาด้านล่างค่ะ จากนั้นลากไปข้างหลัง แล้วลากขึ้นด้านบนค่ะ เสร็จแล้ว ม้วนหัวกลมๆด้านล่าง แล้วลากไปข้างหลังค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ทำได้กันไหมเอ่ย วิธีการเขียนญอหญิงไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ หลังจากจบคลิปไปแล้ว เด็กๆลองหยิบดินสอกระดาษมาลองหัดเขียนญอหญิงดูนะคะ เสร็จแล้วส่งมาให้คุณครูชื่นชมด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมฝึกย้ำซ้ำทวนบ่อยๆด้วยนะคะ จะได้เก่งๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ